ราชาลูกหนังหรือว่าเจ้าของฉายาไข่มุกดำเปเล่นะคะ หลังจากที่เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งลำไส้ในวัย แปดสิบสอง ปีค่ะ ก็ทางบราซิลเนี่ยนะคะเขาก็ได้เปิดนะคะให้ประชาชนแล้วก็แฟนๆแฟนคลับนะคะของเปเล่ได้ร่วมไว้อาลัยก็มีโอ้โหต่อแถวคิวยาวกันเลยค่ะ เพื่อจะร่วมไว้อาลัย เพราะว่าเปเล่เนี่ยเขาถือว่าเป็นตำนานลูกหนังแล้วก็นำพาชาติบราซิลเนี่ยนะคะได้ฟุตบอลโลกถึง สาม สมัยด้วยกัน ถ้าหากว่าพูดถึงความเป็นตำนานของเปเล่เนี่ยไม่รู้จะบรรยายยังไงนี่โอ้แฟนบอลน่ะมาเยอะมาก เอาจริงๆเนี่ยค่ะ
ครับ
เราทั้งสองคนเนี่ยเกิดไม่ทันในยุคเปเล่นะ เพราะว่าเปเล่เนี่ยเขาโด่งดังมากๆในยุคประมาณปี ห้าสิบ หกสิบ แต่เราเนี่ยยังไม่เกิดนะคะ
คือเราก็ไม่ทันเหมือนกัน แต่ก็ได้ยินคนพูดพูดกันนะครับว่าก่อนที่จะมีโรนัลโด ก่อนที่จะมีเบ็คแฮม
ค่ะ
ก่อนที่จะมีเมสซี่ มีเปเล่มาก่อน
เขาคือตำนานลูกหนังในยุคนั้นเลยค่ะ แล้วก็ทำให้ประเทศบราซิลมีชื่อเสียง ณ ตอนนั้นเนี่ยสโมสรซานโตสรวมถึงรัฐบาลบราซิลบอกว่าเปเล่เนี่ยเป็นเหมือนสมบัติของชาติเลยนะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะก็มีแฟนๆนะคะมาร่วมไว้อาลัยกันมากมายนะคะ ก่อนที่จะ นำเปเล่ไปฝังที่สุสาน Ecumenical Memorial Necropolis ซึ่งเป็นสุสานนะคะที่มีความสูงที่สุดในโลกนะคะก็มีคนมาเยอะค่ะ อยู่กลางสนามกีฬาวิลล่าเบมิโรนะคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสโมสรฟุตบอลฟุตบอลซานโตสค่ะ ซึ่งเป็นทีมฟุตบอลทีมแรกที่เปเล่เนี่ยเข้าร่วมด้วย มีคนมาร่วมไว้อาลัยมากมายนะคะ อย่าง เนย์มาร์นะคะเพลย์เมคเกอร์ทีมชาติบราซิลนะคะวินิซิอุสจูเนียร์ปีกทีมชาติบราซิล
ครับ
รวมถึงมีพวงหลีดจากสโมสรเรอัลมาดริดจากสเปนก็ร่วมส่งไว้อาลัยกันด้วย โอ้โหว่ามีคนดังๆมากมายเลยนะคะที่มาร่วมไว้อาลัย
ครับซึ่งหนึ่งในแขก วี ไอ พี นะครับที่มาร่วมไว้อาลัยให้กับเปเล่ก็คือประธานของสหฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่านะครับจีอันนี่ อินฟันติโนนะครับซึ่งเขาก็มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกนะครับว่าอยากจะให้ทุกประเทศทั่วโลกมีการตั้งชื่อสนามกีฬานะครับว่าเปเล่
อืม
ซึ่งเขาก็เป็นนักบอลรายเดียวของโลกที่สามารถคว้าแชมป์บอลโลกได้ถึงสามสมัยแล้วก็อยากจะขอให้สมาคมฟุตบอลทั่วโลกร่วมไว้อาลัยด้วยการยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาทีก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันฟุตบอลในประเทศของตัวเอง แล้วก็ยังขอให้สมาชิกทั้งหมดนะครับใน สองร้อยสิบเอ็ด ประเทศตั้งชื่อสนามกีฬาตามชื่อของเปเล่ด้วยเพื่อให้คนรุ่นต่อไปในอนาคตนะครับจะได้รู้จักแล้วก็จดจำได้ว่าเปเล่นั้นเป็นใคร
เอาจริงๆยุคนี้เนี่ยก็ค้นหาได้ไม่ยากนะคะว่าเปเล่เป็นใคร
ครับ
เพราะว่าเราอยู่ในยุคของอินเทอร์เน็ต เราสามารถค้นหาได้ แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นตำนานแบบนี้การสร้างอนุสรณ์สถานนะคะเพื่อรำลึกถึงเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นการให้เกียรติมากจริงๆ ทางรายการเนชั่นทันโลกของเราก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย แล้วก็ยอมรับจริงๆว่าเปเล่เนี่ยคือหนึ่งในตำนานของนักฟุตบอลระดับโลกจริงๆค่ะ
ครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีนักฟุตบอลคนไหนที่จะมีความยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับเปเล่ได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ